และดาวตลกน้องเต๋าครับทางฝั่งศรรามน้ำเพชร
น้องเบลนี่เขาขอไปแล้วครับถ้าเสมอ ผมมาพากที่นี่เลยนะ มือถือไม้ทำไมอ่ะ น้องเบลปล่อยไม้เลยครับมา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เอายิงด้วยภาคด้วยไง
คนแรกครับใครจะยิงก่อน มาครับมาครับ อ่านเลยโกก้อย อันนี้3 คนเท่านั้นนะครับหาผู้ชนะ นะครับหาผู้ชนะ เอาแค่3 คน ใครยิงก่อนครับ ศรรามยิงก่อนน้องอั๋นคนแรกครับปรบมือหน่อย น้องอั๋นคนแรกครับคนแรกเลย น้องอั๋นกฤษดาบัวหลวงน้องชายของน้องเอส เดี๋ยวดูครับเขามีท่ายิงแปลกๆเดี๋ยวดู น้องอั๋นเขาจะยิงแบบไม่เหมือนชาวบ้านเดี๋ยวดูนะครับ
แค่กางเกงกินขาดแล้วน้องอัน
สุดยอด
นี่วอร์มตั้งแต่5 โมงเย็นผู้ชายคนนี้ สมาธิครับท่านผู้ชมช่วงนี้นี่น้องอั๋น
ว้าว
พบกับน้องโคกสลันจากจังหวัดพิจิตร
เอาแล้วครับทำสมาธิครับน้องโคกเป็นผู้รักษาประตูทางฝั่งดิเทพ
โอ้โห เฮ้ยไอ้หนูถอยมาโกฝั่งนี้เลยลูก
ไปแล้วครับเอาแล้วครับโอ้โหเป็นครับวิ่งวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วยิงโอ้โหยิง
โอ้บอล จืด แล้วก็จืดแล้วก็จืดแล้วก็ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห
เรียบร้อยโอ้โห เรียบร้อยครับขึ้นนำไป1-0
จากน้องอั๋น100 เมตรครับผมช่วงนี้ นี่พบกับคุณ
ลูกยิงไม่เหมือนชาวบ้านด้วย ไปแล้วครับ1-0ครับนำไปแล้ว
ฝั่งอดิเทพครับส่งน้องบูมอดิเทพมาแล้ว
น้องบูมปรบมือน้องบูมหน่อยครับน้องบูมอดิเทพ ผู้นำทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่งนะครับ
เอ้ย ไอคนยิงเข้าเมื่อกี้น้องผม
โอ้โห
โอ้โหนี่เฮ้ย